ให้นี่นะเฮ้ย ยังสี่ให้นั่นนี่นั่น
สบายดีท่านผู้ชม
อันนี้
เอาไว้เอาไว้ให้เพิ่นในสอบหนึ่งว่าเมย อืม พอดีแท็กมาหมัดเขาซอยพอมินี่พี่น้อง
นะใช่เลยดูสิ
น้องคำ
มาทางที่ดูค่ะ
น้องคำมาหาผู้บ่าวพี่น้องเลย
อีกามาเสื้อผ้าอีกก็ดีใจอยู่
ดีแล้วเนาะทางว่า
ดีใจดีใจว่าซั่น
มาหาผู้บ่าวพี่น้องน้องคำมาหาผู้บ่าวพาลูกชายมาหาพ่อ
โอ้ยอีหมูสิเขียวแห้งอีเลยเนาะ
เออผู้บ้าบ่เจ้าก็ได้
เอาเลยผู้บ่าวไทยบ้านนะฮะ
นี่นะเฮ้ยแม่มาเฮานะเฮ้ย นี่
ผู้บ่าวไทยบ้าน
น่าจะเบิ้งความหูของมันเฮ้ย
พ่อคำจังมาเลยเลย
ไม่
แล้ว
เอาสั่งมันเด้
อีหยังก็ ใจสั่งมาว่าซั่น จุใจสั่งมาของเราอ่ะ
เขาเจ้าว่าหยอกบ่ได้บ่ ว่าหยอกบ่ได้บ่
อืม
ใจสั่งมาแล้วผู้สาวลุงทีเอ้ย
แล้วก็จมคิดฮอดเจ้าอยู่เจ้าเพิ่นมาพอดี
อะไรขาวตัวนี้คือเป็นอันนี้วะ
ในมุมมืดมาได้ผู้สาวว่าใจสั่งมา
นี่นะพี่น้อง
อนุมัติเก่า
ขาวปน
ว่าบ่มีกำลังใจแล้ว
ตัวเคี้ยวมันยังเคี้ยวอยู่ ตัวซุกปะซุก
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยบัดนี้
มาแบบซื้อไพ่ลุงทีมาทำไมผู้สาวซื้อน้ำมาผ่ามา มาไหม
อันนั้นก็แม่นบ่น่าน่ะ
มาไว้
พี่ฮอดทุก
บอของเขาอันนั้น
มาลุงที
ของมันเลือดแต่ซ้ำหายนี่แล้วนี่
เขาเป็นกำลังใจ
นี่เลือดแต่ซ้ำหายนี่
เข่าคืออยู่ไหน
ตัวนั้นกับโบแมนได้เฮ้ยนะตัวนั้นกับโบแมนอีก
เรื่องแนมๆมา
แม่นตะลุ่มคอกหมูทั้งพุ่น หวานหมดจื้อหวานหมดขึ้นจื้อบ่ละสุเอ้ย
ชุดกับชวนัดกันเนาะ
อืม
สีดำบ่
ดำคือกันนี่โอ้ย จำมานัดกัน นี่จะบอกใส่หมวกที่ผ้าคือกันนี่
โน่
สโน่นะฮู้จักแล้วก็สิบ่เอาน้ำให้ป้ากินนะ
โตโน่ ใช้พ่อนะสิมึงด้วยฮะ
ก็สิไปเอาน้ำให้ป้ากินลัง
ซ้ำพ่อแล้วห่วงว่าให้พ่อป้าว่าขอกินได้หื้อว่าซั่น บ่อยากแห้งเนาะเพราะว่าว่านนี่ฝนก็ตกมื้อเช้าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มัดแล้วก็ต้องได้พึ่งอีก
โอ้ยมินยังว่าบ่อยากงามปานใด
ให้ลุมนะแม่นบ่นะเรา
บ่ แม่นแต่ตัวนั้นน่ะนะ
เข่าซอย แม่นี่มีพี่น้อง เพราะว่ามีบอลปล่อยงัว
เตียนอน
วันเสาร์กับวันอาทิตย์
ปล่อยก็งัวเขาเดินโรงเรียน
ไปเอาอัน ไปเอาเครื่องเงินเบาซีเช้านี่
หึ
มันก็กินอยู่เนี่ย
สวัสดีปะลุงเห็นมึงดู
กินเยอะมันบ่มี
เห็นได้ไหม
สวัสดีพี่น้อง
โน่
มันที่ให้แล้วอันเขาบ่นะ วัดดวน ใต้ขบหมูแต่ว่าเฮียนขึ้นไปยังไม่ได้
อายุเท่าไรกับผู้บ่าวน่ะ บ่ เจ้าน่ะ
อายุ สามสิบ
สามสิบ อืม สามสิบซื่อๆบ่ อีอีคำเด้
สาม
สามสิบสาม บ่คำ มึงเฒ่ากว่าบ่
เออ เอา
โอ้ยบ่แม่นอายุหลายกว่าอีเน่ามึง แต่ว่าดูยังเด็กน้อยอยู่แต่อายุน่ะหลายกว่า อีคำมันเบิ่งยังเด็กน้อยอยู่นะมันพอนเฒ่าได้เบิ่งมันน่ะ
ลุงซีเจ้าอยู่จุดไหน
มันสามสิบ ปลายละ
อืมถูกฟอมันนี่เอารถไถลงมานะ
ลุกเสียนะลุก
กันนะอยู่
สำคัญบ่ ชื่อๆหันได้นะ แดดมกเถ่าได้ว่าเอ้ย เออ
พอพอเอาขาเอาเกี่ยวไปเกี่ยวเสียสับเกี่ยว ไปเกี่ยวเขามือเดียวเห็ดเกี่ยวเสีย
เชื่อไหม
เห็ดเสียมากดวงละร้อย หยิบเงินคนนี้หยิบร้อย
เหลือเท่านี้แต่ว่ามัดนะบ่เหลือแต่คนบ่บัดนี้นะ
ผู้บ่าวบ่มีเงินซื้อซื้อเผื่อผู้บ่าวอยู่
ไม่ซื้อท่านไม่
เออไปเรื่อยน้ำกันนะ
ฮะ
อ่าแล้วก็
เตี้ยนะใช่ลูก
ใจกับพ่อแล้ว
เออตู้ยังกับลุงซีว่าไหมลูก
เล่นนากับพ่อแล้ววะ
มาให้กำลังใจกับพ่อเลย
คำหวานขนาด
ตรงนี้เอามาอยู่แค่นี้นะส่วนเกินไปสู้นี้สิ
อืม ส่วนเกินนั่นเนี่ยป้าทิ้งโท
ไปโน่นนี้เฮา พ่อกับแม่มึงอยู่มันสองคน
เอาคนเขาซอยบอกพ่อ
อืม
ดวงเศร้าบาทมันจะดวงเศร้าอยู่
หมดหมดจื้อหมดขึ้นหน้าแม่ไม่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยมันหวานโพด
ดวงตัวทำที่หาบานนั่นบ้าไม่หรอวะ
ว่ำว่ำ สะประสางเห็ดแท้
ลงแค่ละเอากะเอาไปเสือตาม เออไปแซม
เฮ้ยงามได้ขาวขาวขาวนะ ขาวตัวมันทันออกนี่งามตัวเบิ่งแม่
ข้าวแบบมันเขาข้าวเขาหอมมันไหน
เออ
มายืนให้กำลังใจบ่าวไทยบ้านเราอ่ะ
นี่คืออะไร
อืมน่าเหือะบ้านน้อยปังค่ะตัว
กลัวผู้ชายอายุสามสิบกว่า แต่ว่าอันบ่าวผู้บ่าวนี่ยังเป็นรุ่นอ้ายอยู่
ดีแล้วดีแล้วปั๊มต้นได้กินหมากโลดของลูกซองพุ่นน่ะนี่
พ่อบอกโน่โอ้สิ
โน่เอิ้นดูหาเพาะเพาะวะนี่เอิ้นดู น่ะ
ยัง
ผ่านหายามเฮาบ่ถ่ายคลิปเพราะว่าอีเพาะอีเพาะเพราะว่า
ช่วยกันเนี่ยพี่โน่
ซอยยังซอยมันเขาเลย
ช่วยฮะช่วยแม่ฮะแหละ
แม่
บ่ว่าเอาขึ้นไปก่อนนั้นอันจักรถเลย บ่ทันเอาขึ้นซะบ่ อันโตเกียวมื้อนั้นน่ะนี่นะฮักกะสิมัดนี่
แต่ว่ามันเป็นรอบแรงเลย
โอ
แล้วมาบ้านนี้มันมาติด
้ อืมอืม เต้นเราเธอมัดขึ้นแล้วได้อันโตเกียวรับจ้างมื้อนั้นนะ
เมื่อวานบ่มีฝนว่าซั่น
ให้ป้อนวะ
<laughs> หวานหมด ใส่ตีนเล็กผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันน้ำเด้ ใส่ตีนเล็กเบิดแล้วผู้ใดก็ได้มันบ่แห้งปีนี้พ้นดี
ลูกอันพาพายุนะฮะมืออะไรกัน
ที่เจ็ดเด้อเฮ้ย
มานี่ฮะ ล้างเจ็ดไปแหละปลอดภัยบ่
หลังเจ็ดไปมันก็คันมันมีลูกใหม่อีกมันเข้าเข้ากับข่าวมาอีก กะพังไปหลังวันที่เจ็ด ถ้ามันมีเขาก็ต้องข่าวมาอีก เหมือนบ่วิทย์อัน พายุบัวลอยมันก็ยังมีอีหยังเกาะโมอีหยังเกาะ จักโมอีหยังล่ะลืมนะ สามสี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวเป็นร้อยปลายสอบผมไปจักน้อยขาวโต ใช่ลูกมึงเด้ให้กูเด้อลูกมึงน่ะเด้อ เห็นมา ลูกมึงให้กูเด้อ กูจะเอาเมื่ออีกสองโตนั่น
เอามาใหม่ตัวหนึ่งวันเป็นอายุ
โพดโพ คัน
มอง
คันได้เลี้ยงแล้วก็สามสี่ห้า
จะมาเหาะหรือว่าขึ้น
<laughs>
มัดใหญ่นะ
มึงดูให้ความมันหูจ้ะเบิ้ง ให้เอื้อยไปซื้อนมมาไว้ให้ได้อเบิร์ดแพ็คหนึ่งเลย สิไว้ได้สกินนมนะ
เก้าทุนค่ะ
มอเตอร์ไซค์ให้เรียกกินเอง เกือบมันเป็นของเบียดเนาะ
ของข่อยโลดแน่นี่
โมเมนต์อันเดียวกันกับข่าวฮาติเฮ้ย
แต่ว่าเบิ่งบ่มัน
อ่า
คนนะ
มันออกมาห่วงดำ
ฮ่า
เออกระดำ
อืม
เมื่อเท่านี้บ่ตอกนะ
ไปดิ
เฮ้ยบ่บ่ เอาเด้อนะเฮ้ยเด้อนะ
ดำคือกันไฟเสียลายก็ดำ ออกมาเป็นดิบ ต่างแต่ว่ามันสุก
มันมันมีเตี้ยแดงเตี้ยดำนะว่ะ
มีเตียแดงเตียดำเตียลาย
เออมีเตี้ยแดงเตี้ยดำเตี้ยลายได้
เตียเหลือง
อันนี้นะ ออกมาเลยห่วงมันดำมาเลย
เตียดำคือกัน
อ้าว จะดำลายหรือดำอะไร
พอมึงเฮ้ยขอยอยากได้พันตัวนั้นน่ะขักอลี ตัวหางอย่างลงมาน่ะ
ข้าวรุ่นเก่า
อืม ห่วงบักใหญ่ห่วงบักใหญ่บักใหญ่
แม่นบ่
ฮะ
ท่านบุญบ่ รุ่นเก้า
น่ะใส่ขาวอีเตี้ยขาว
สีขาวบ่หอมน่ะ
อืมอืมอืม เกี่ยวข้าวหอมน่ะ
ผมข่อยก็ไปเบิ่งแน่ตัวมันออก ม่วงคาซื้อ
อันนี้ก็หอมอันนี้นะ ทางนี้เอิ้นเขาสิบเอ็ด
ปวดหัวไหมเลยลืมซื้อยามากินซ้ำ
ยาดิ ฮะ
ปวดหัวขางเดียว
ยาเราเอากะมาสาง กะตัวยาเราขึ้นมาสาง
โอ้หาข้าวนะคะว่าน
แต่ว่าอยู่ทางนี้นะ เขาบ่เห็ดเกี่ยวได้ทางนี้นะ
แนวใดเฮ้ย
เขาตัด
ค่ะ อ๋อ เต้นระหว่างสุดพี่นะเฮ้ยหน้าเธอน่ะบ่ได้แบบสุดตะนี้
หน้าพี่ที่ฮอดให้นี่เนาะ
กันไหนแล้วยังวะ
ได้เป็นร้อยอยู่แล้ว หน้า ทำมันเบิดแต่เลือดหน้า สองให้
เอาบ่แห้ง
ไม่เคยได้ที่แรกนี่ก็เก้าสิบปลาย
อยู่เก้านะ ครับมัน
เฮ็ดเวียกมันก็บ่เมื่อยแล้วมีผู้สาวมาให้กำลังใจนี่เนาะว่า
ว้าย
โอ้ยมันก็ยิ้มเปิ้ยิ้มเปิ้แล้วเนาะ ทั้งครึ้มทั้งแดดซะมาปีบ่ได้ฮ้อนดอก
อ่า
<laughs>
เขาบ่จักเมื่อย
อือ พอบักโน่
เนาะ
พม่าแปล พม่าแปล
อย่าไปใกล้นะ
อย่าไปลงนะฮะนะย่านงูฮะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อันล้อมโตเกียวแล้วนี่แม่นเบิดบ่หน้าเธอนะเฮ้ยนะ สองแถวขึ้นไปนี่นะ
บ่ได้ของเขาแทน
เอาเลย จะเป็นหยังอีแหละ
ของพ่อยิ่งเลยแทบจะถึงนี่
แถวเชิงรถไทยขึ้นไปนี่
อืมแล้วก็ชุดหมองงัวนอนอยู่นั่น
โอ้ฮอดแต่ห้า
อืม แล้วก็หมองหนทางสายไฟยางลงมาบัดนี้
เออ เออกับตัวขาวย่างนี่ก็แม่นน่ะ
อืมของเขา
เอาอีแหละ <laughs> จักจังใดบุ
ส่วนของหมูออกมานี่มีแต่ท้องหายาวเท่านั้นแหละ มันหลักสกแสก เดี๋ยวหัวเที่ยงอยู่บ้านของเขา
อืม
พอกหมูเจ้าตัวพี่บ่หรือตัวนั้น
อืม
ตัวลุ่มพี่แม่
ตัวนั้นบ่แม่น
ฮะ ตัวทางเขายางลงมาอยู่บ่แม่น
จักโตละหมูน่ะรวมเมิด
สาหาไป
รวมเมิดหั่นใด
ลูกมันสหาโต
อ๋อ
เดี๋ยวหน้าหน้าน่ะบ่ฮ้อนพุ่นฮะคอกหมูอยู่พุ่นบ่
ผู้
มันลงทางพุทธนะแม่
หน้าน่ะลงผู้
เล่หมองแถวเน่นขาวๆนั่นแหละ
อืม
เหือนะ
กำนี่ก็แม่นบ่เฮ้ยนี่
อืม
นี่
อืม
อืม
ในหัวแย่มานี้
ในหัว เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า
เนี่ยมันเหี่ยเลยของมือ